เคยคิดไหมครับว่ามันอาจจะมีรหัสลับบางอย่างที่สามารถไขความลับของจักรวาลได้ วันนี้นะครับเราจะมาเจาะลึกกันเรื่องรหัส 369 ซึ่งมันเชื่อมโยงกับอัจฉริยะที่โคตรจะลึกลับอย่างนิโคลา เทสลาเขาว่ากันว่านี่แหละคือกุญแจสำคัญเลยที่จะพาเราไปสร้างชีวิตในฝันที่เราต้องการ เรื่องทั้งหมดเนี่ยมันเริ่มมาจากคำพูดเด็ดๆของเทสลาเองเลยครับ เขาบอกไว้ว่าถ้าคุณรู้ถึงความยิ่งใหญ่ของเลข 3 6 และ 9 คุณก็จะมีกุญแจสู่จักรวาลอยู่ในมือ โอ้โห แค่คำพูดนี้คำพูดเดียวเนี่ยแหละครับที่ทำให้คนทั้งโลกสงสัยกันไปหมดเลยว่า เฮ้ย ไอตัวเลข 3 ตัวนี้มันมีความลับอะไรซ่อนอยู่กันแน่ แล้วจะบอกว่าสำหรับเทสลาแล้วเนี่ยความเชื่อเรื่องนี้มันไม่ใช่แค่ทฤษฎีลอยๆนะครับ แต่มันคือส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวันของเขาเลย แบบว่าเขาจะขับรถวนรอบตึก 3 รอบก่อนจะเข้าไปข้างใน ใช้ผ้าเช็ดจานทีละ 18 ผืน ซึ่ง 18 เนี่ยมันหารด้วย 369 ลงตัวเป๊ะๆเลยนะ แล้วก็จะพักแต่ในห้องโรงแรมที่เลขห้องหารด้วย 3 ลงตัวเท่านั้น แต่ที่พีคสุดๆเลยคืออะไรรู้ไหมครับ ห้องที่เขาเสียชีวิตเนี่ยคือห้องเบอร์ 3327 ซึ่งพอลองเอาเลขแต่ละตัวมาบวกกันนะ3บวก3บวก2บวก7ได้ 15 แล้วเอา1บวก5ได้ 6 ครับ โหไม่ธรรมดาเลยจริง ๆ เอาละครับ ทีนี้พอเราเห็นความหมกมุ่นของเทสลาแล้วเนี่ย เรามาเข้าเรื่องแก่นแท้ของ method 369 กันดีกว่าครับ ซึ่งต้องบอกก่อนเลยนะ ว่าจริง ๆ แล้วมันไม่ใช่แค่เรื่องตัวเลขสวยๆ แต่มันคือเหมือนเป็นพิมพ์เขียวเลยสำหรับการสร้างทุกสิ่งทุกอย่างที่เราต้องการขึ้นมา วิธีนี้เนี่ยมันตั้งอยู่บนเสาหลัก 3 ต้นของการสร้างเลยครับ ง่ายๆเลยก็คือการเป็น หรือก็คือตัวตนของเรา การทำคือสิ่งที่เราลงมือทำและสุดท้ายคือการมี คือสิ่งที่เราอยากจะได้มาครอบครอง แต่จุดที่สำคัญที่สุด จุดเริ่มต้นของทุกอย่าง มันอยู่ที่การเป็นนี่แหละครับ ใช่แล้วครับ เราต้องเริ่มกันที่จุดที่สำคัญที่สุดก่อนเลย นั่นก็คือการสร้างตัวตน หรือการเป็นนี่แหละทำไมล่ะ ก็เพราะว่าตัวตนที่เราเป็นเนี่ยมันจะเป็นตัวกำหนดทุกอย่างเลยครับ ทั้งสิ่งที่เราจะทำและสิ่งที่เราจะได้มาในท้ายที่สุด แล้วหัวใจของการสร้างตัวตนอยู่ตรงไหนรู้ไหมครับ มันอยู่ที่คำสองคำที่ทรงพลังที่สุดในโลกเลย นั่นก็คือคำว่าฉันคือ หรือ I am นั่นเองครับคำคำนี้มันเหมือนการประกาศก้องเลยนะว่าเราคือใคร แล้วมันจะค่อยๆ สร้างความจริงรอบตัวเราขึ้นมา เช่นถ้าเราบอกว่าฉันคือเศรษฐี ฉันคือคนที่มีความมั่นใจ แต่ในทางกลับกันครับก็ต้องระวังให้ดีนะครับ เพราะคำพูดอย่างฉันมันจน หรือฉันเป็นคนขี้กังวลเนี่ย มันก็มีพลังมหาศาลในการสร้างตัวตนด้านลบเหมือนกัน และนี่แหละครับคือจุดที่ตัวเลขตัวแรกเข้ามามีบทบาทเลข 3 ซึ่งก็คือจำนวนครั้งที่เราจะเขียนความตั้งใจของเราในตอนเช้า เพื่อเป็นการเปิดรับวันใหม่ครับ จากนั้นก็ตามมาด้วยเลข 6 นี่คือจำนวนครั้งที่เราจะเขียนย้ำความตั้งใจเดิมอีกครั้ง ในช่วงบ่าย เพื่อตอกย้ำมันลงไปในจิตใจของเรา และสุดท้ายของวันเราจะปิดท้ายด้วยเลข 9 ครับ นี่คือจำนวนครั้งที่เราจะเขียนเป็นครั้งสุดท้ายก่อนนอน เพื่อฝังความตั้งใจนั้นลงไปในจิตใต้สำนึก ในขณะที่เรากำลังหลับ โอเคครับ ทีนี้มาสรุปเป็นขั้นตอนง่าย ๆ ที่ต้องทำในแต่ละวันกันนะครับ อย่างแรกเลยคือ เลือกประโยคฉันคือ ที่ใช่สำหรับเรา ที่มันทรงพลัง เช่น ฉันคือนักเขียนที่ประสบความสำเร็จ จากนั้นก็ลงมือเลยครับ เขียน 3 ครั้งตอนเช้า 6 ครั้งตอนบ่าย และ 9 ครั้งก่อนนอน แต่มีจุดที่สำคัญที่สุดเลยนะครับ คือตอนที่เขียนเนี่ยต้องรู้สึกไปด้วยเลยนะ รู้สึกให้ได้ว่าสิ่งนั้นมันเป็นจริงแล้ว แล้วก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆครับ อย่างน้อยสัก 30 วัน เพื่อให้มันฝังรากลึกลงไปในจิตใต้สำนึกของเราเลย พอเราเริ่มสร้างตัวตนที่เราอยากเป็นได้แล้วเนี่ย ทีนี้ก็มาถึงส่วนที่สนุกขึ้นครับ เรามาดูกันว่า แล้วไอ้รูปแบบ 369 เนี่ย เราจะเอาไปปรับใช้กับการสร้างการกระทำและการมีหรือการครอบครองสิ่งต่างๆ ได้ยังไงบ้าง มาลองดูตัวอย่างกันให้เห็นภาพชัดๆเลยนะครับ สมมุติว่าในหมวดการทำเราอยากจะมีช่อง TikTok ที่ดัง ๆ ปังๆ เราก็อาจจะตั้งเป้าเลยว่า ฉันโพสต์คลิปสั้นบน TikTok วันละ 3 คลิปทุกวัน หรือถ้าเป็นหมวดการมี สมมุติว่าอยากได้เงินสัก100,000ก็เขียนไปเลยครับว่า ฉันเพิ่งได้รับเงิน 100,000 บาท ขอบคุณจักรวาล เห็นไหมครับ พอได้ประโยคที่ใช่แล้วเนี่ย ก็แค่เอามันไปเขียนตามสูตร 369 เหมือนเดิมเป๊ะๆเลย แต่เดี๋ยวก่อนครับ เรื่องราวมันยังไม่จบแค่นั้น วิธีของเทสลามันยังมีเทคนิคขั้นสูงกว่านั้นอีกนะ มีอีก 2 เทคนิคเด็ด ๆ เลยที่เน้นไปที่เรื่องการดึงดูดไอเดียเจ๋งๆ กับการสร้างความมั่งคั่งโดยเฉพาะเลยครับ เทคนิคแรกนี่เจ๋งมากครับ มันคือการใช้การนอนของเราเนี่ยแหละ เพื่อรับไอเดียใหม่ๆ คือเทสลามองว่าสมองเรานะมันเหมือนเสาอากาศเลยครับ ที่สามารถจูนคลื่นรับข้อมูลความรู้ต่างๆ จากจักรวาลได้ วิธีการก็ง่ายๆเลยนะ ก่อนนอนเนี่ยให้ตั้งคำถามที่เราอยากได้คำตอบทิ้งไว้ในใจ เตรียมสมุดปากกาไว้ข้างเตียงให้พร้อม แล้วทันทีที่ตื่นไม่ว่าจะกลางดึกหรือตอนเช้า ถ้ามีไอเดียอะไรแวบเข้ามาในหัว ให้รีบจดไว้ทันทีเลยครับ ลองทำแบบนี้สัก 21 วันต่อเนื่องกัน เขาว่ากันว่านี่คือการเปิดประตูสู่คลังไอเดียที่ไม่มีวันหมดเลยแหละครับ ทีนี้คำถามที่เชื่อว่าหลายคนกำลังคิดอยู่ในใจตอนนี้เลยก็คือ แล้วเราจะเอาหลักการพวกนี้มาใช้กับเรื่องเงินแบบเน้นๆเลยได้ยังไง เรื่องนี้ต้องขอยกตัวอย่างที่ดังมากๆเลยครับ เรื่องของนักแสดงชื่อดังอย่างจิมแคร์รีคือเขาเคยเขียนเช็คให้ตัวเอง เป็นเงิน 10 ล้านดอลลาร์เลยนะ ในหัวข้อค่าบริการทางการแสดง แล้วก็พกเช็คใบนั้นติดตัวไว้ในกระเป๋าตังค์ตลอดเวลา แล้วเชื่อไหมครับว่า หลายปีต่อมา เขาก็ได้รับเงินค่าตัวจากหนังเรื่องหนึ่ง เป็นจำนวนเงิน 10 ล้านดอลลาร์เป๊ะๆเลย แต่อยากลองทำแบบจิมแคร์รีบ้าง นี่คือขั้นตอนครับหนึ่งในคือ เลือกเป้าหมายทางการเงินที่ชัดเจนมากก่อน เอาแบบเป๊ะๆเลยนะ 2. เขียนเช็คเลยครับ สั่งจ่ายให้ตัวเองนี่แหละ จากธนาคารแห่งจักรวาล 3. เอาเช็คใบนั้นมาอ่านออกเสียงดังๆ วันละ 6 ครั้ง 4. จินตนาการครับ จินตนาการถึงความรู้สึกตอนที่รับเงินก้อนนั้นมาแล้ว ให้รู้สึกฟินไปเลยทำแบบนี้วันละ 9 ครั้ง ครั้งละสัก 30 วินาทีก็พอ และสุดท้ายข้อ 5 ทำทั้งหมดนี้ต่อเนื่องอย่างน้อย 30 วันครับ เพื่อเป็นการโปรแกรมจิตใจของเราใหม่ สร้างถนนเส้นใหม่สู่ความมั่งคั่งขึ้นมาเลย เอาละครับ มาถึงตรงนี้เราจะมาคุยกันถึงหัวใจที่แท้จริง ที่อยู่เบื้องหลังวิธีการทั้งหมดนี้กัน ความลับจริง ๆ แล้วมันไม่ใช่เรื่องตัวเลข แต่มันคือการเปลี่ยนสภาวะที่อยู่ข้างในตัวเรานี่เองครับ ความลับที่ว่าก็คือ สภาวะที่เราเป็นอยู่ตอนนี้น่ะ มันไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริงของเรานะครับ ลองนึกภาพตามนะครับว่าสภาวะความยากจนเนี่ย มันก็เหมือนเมืองเมืองหนึ่งที่เราแค่บังเอิญแวะเข้ามาอาศัยอยู่ชั่วคราว เป็นเมืองที่เต็มไปด้วยความรู้สึกขาดแคลน กังวล ในขณะเดียวกัน มันก็มีอีกเมืองหนึ่งอยู่นะ เมืองแห่งความมั่งคั่งที่มันอุดมสมบูรณ์ไปซะทุกอย่าง แล้วมันก็รอให้เราย้ายเข้าไปอยู่ ประเด็นคือเราไม่จำเป็นต้องเป็นพลเมืองถาวรของเมืองแห่งความขัดสนนี่ครับ เรามีสิทธิ์ที่จะเลือกย้ายไปอยู่เมืองแห่งความมั่งคั่งได้ ตลอดเวลา เพราะฉะนั้น Method 369 ทั้งหมดที่ว่ามาเนี่ยมันก็คือเครื่องมือ หรือจะเรียกว่าเป็นเหมือน GPS ก็ได้ที่จะช่วยนำทางให้เรา ย้ายที่อยู่ของเราจากสภาวะแห่งความขาดแคลน ไปสู่สภาวะแห่งความอุดมสมบูรณ์อย่างมีสติและตั้งใจครับ และคำถามสุดท้ายที่อยากจะทิ้งท้ายไว้ให้กลับไปคิดกันก็คือ ในเมื่อเราเลือกได้อะแล้ววันนี้เราจะเลือกใช้ชีวิตอยู่ในสภาวะแบบไหนกันครับ